แนวทางนะครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ
สูตรหลุดรอวันเข้าสูตรเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่มีอาจารย์ท่านใด หรือสูตรคำนวณสูตรใดนะครับ
ค่ะ
จะเข้าตลอดเนาะไม่มีมันต้องมีเข้ามีหลุดกันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีเข้าและหลุดปะปนกันไปเนาะ
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชอบตาม
รับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมาเนาะก็ ออมสินนะครับ ดีใจกับ FC ทุกคนทุกท่านครับ ที่ติดตามลุงไก่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ออมสินก็แตกเนาะ
ค่ะ
3ตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แนวทางนะครับมีเข้าไม่หลุดนะครับ
แนวทาง ค่ะ
ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
แนวทางก็นำไปลุ้นได้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ออมสินเนาะจ้ะในชุดเดียวกันเนาะ
ชุดเดียวกันใบเดียวกันเนาะ
ค่ะ
FC ท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับให้นะครับ ก็ ไปจับใหม่นะครับภายในชุดวิน6ตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากถูก2ตัว3ตัวก็อยู่ที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ
บางครั้งบางทีที่ลุงไก่จับให้อาจจะ จับผิดเนาะอาจจะ
ค่ะ
จับพลาดนะครับ
ค่ะ
ก็ให้ FC ไปจับใหม่
ค่ะ ภายในชุดวินเนาะ
ครับ เดี๋ยวลุงไก่จะให้ดูนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รัฐบาลออมสินนะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตาก ประจำวันที่1 มิถุนายน 68เนาะ
ค่ะ
ชุดวินนะครับลุงไก่เน้นไปที่ชุดวินนะครับ
ค่ะ เน้นย้ำเลยนะคะท่านผู้ชม
ชุดวินลุงไก่ให้ไว้6ตัวครับ092แล้วก็584นะครับ
ค่ะ
ตัวหลักเด่นรูวิ่งฟันเม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะครับเด่น9รูด9วิ่ง
ค่ะ
9ลอง8ครับเด้อลอง 8 3ตัวลุงไก่จับให้2คู่2หาง2ชุดนะครับ092
ค่ะ ค่ะ
09 02 92นะครับอีกหางหนึ่ง584
ค่ะ
58 54 84นะครับ
ค่ะ
ที่ลุงไก่วงกลมไว้ไม่ได้เน้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าชอบนะครับชอบส่วนตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์มา ทั้งชอบ และไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ
ชอบ
ชอบมากชอบน้อยเนาะ
ค่ะ <laughs> ชอบมากชอบน้อยนะคะท่านผู้ชม
ครับมีสิทธิ์มาทั้งสองอันเนาะสองหางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหลัก ตัวรองมีสิทธิ์มาทั้งหลักและก็รองนะครับ
ค่ะแต่ตัวชอบส่วนตัวพิเศษเลยสำหรับสายออกกำลังกายก็คือ 9เนาะ
ที่วงกลมนะครับ
9 แล้วก็ชุดวงกลมเนาะค่ะ เป็นตัวชอบส่วนตัวพิเศษเนาะ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชม FC ท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับคู่มาให้ก็นำไปจับใหม่ในชุดวินได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะให้ดูอีกรอบนะครับแคปไปเลยครับเด้อ
ค่ะ อีกรอบ ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ สูตรคำนวณไปลุ้นได้ทั้งรัฐบาลและก็ออมสินนะคะท่านผู้ชมในชุดเดียวค่ะ
สำหรับคลิปนี้ครับ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ เฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงลุงไก่ Channel นะครับขอจบที่นี้นะครับ
ค่ะ
ไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับ1ไลค์1แชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ